เลขตัวใดเนาะยายเอ้ย
ไอ้ไข่คือ เอาไปไว้เลิก เพราะว่าแต่จ่อยคนจุดเจ็ด เอ้ย จุดลูกธูปขอเลข
อิหยัง
ไอ้ไข่
มันอันนั้น มันหักต้น เพิ่นเอาปูนโอบไว้
หุ่นคือเลี้ยวลงมาสิ หุ่นเจ้า
โอ้ย บ่มีหมาบักเขี้ยววะเนี่ย เอาหมาบักเขี้ยวมาให้แม่หมอก่อน
โอ้ย คอยหมดเลยก็ได้
ปี 634 อะไรเนี่ย
ระยอง กาญจนบุรี ระยอง นนทบุรี พะเยา
พะเยาอยู่ภาคใด
ฮะ
พะเยาอยู่ภาคใด
อิหยังเกาะ
พะเยาอยู่ภาคใด
พะเยา พะเยาอยู่
ภาคเหนือ
อยู่ทางไหนพะเยาอยู่ กะทางบ้านครูบาโตบ่แม่นติ
บ่แม่น
ที่เฮาไปมันหยังซั่น
ของร้าน
บ่แม่น อันที่เฮาแวะเบิ่งวัดอันนั้นแหม วัด โอ้ นั่นสุโขทัยเนาะบัดนี้ พะเยา สมุทรปราการ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น เอา มีขอนแก่นพร้อม นนทบุรี คันว่าบอกเลข เข้ามาเบิ่งหลายๆ ชลบุรี
โอ้ย คนปากกาหลาย
ศรีราชา ดูไปพร้อมๆ กัน ศรีสะเกษ บึงกาฬก็มา สารคามก็มี
มาสี่แล้ว
บุรีรัมย์ นครนายก
สี่ สี่
โดยเป็นเลข 4 เลข 1
หัวเอียดเด้
ชลบุรี บ้านอยู่อุบล มาเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯ กล้องชัดบ่น้อเนาะ
เดี๋ยวคอมเมนต์ก่อน วัดป่าปฐมครับ
<laughs> โนนสัง หนองบัวลำภู ร้อยเอ็ด เสลภูมิ ขอนแก่น อุตรดิตถ์ กาฬสินธุ์ อยุธยา สระบุรี เกือบทุกจังหวัดเลยตอนนี้ ป่าปฐม รอค่ะ ขอนแก่น กรุงเทพฯ สุพรรณบุรี
เลขอะไรที่เข้มครับ
ไปแล้วครับ
เนาะ
ขณะนี้คนดู 500
สิเป็นเลขให้เฮาบ่ล่ะ
เป็นเลขอะไรก็เข้มครับ
น้ำพองเลยค่ะ จังหวัดเลยก็มี
อำเภอใดเนาะเมืองเลยอะ
<laughs> อำเภอเมืองใด โอ้ อิหยังเกาะ
อำเภอใดเนาะ
อำเภอใดเนาะเมืองเลยอะ หึ แม่ให ยังอีก
นี่ยัง
มันจาสระแก้วอยุธยา
เราจะได้เลขอะ เลือด <coughs>
จะ600คนแล้วครับ
คราวนี้คนชม577ท่านที่เข้ามาชม
เดี๋ยวซื้อใส่ห้าน้อยอยู่มัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กวัดด้วย
นี่มันใส่ยังเจ็บปูน
ปอบ ปอบกินเลือดแล้วบัด
วันนี้เด็กวัดขอหวย เนี่ยงวดบ่หันเพิ่นได้จักบาทบ่50 บาท
จุดเด็ดตัวหนึ่งไปซื้ออีกตัวหนึ่งละ
จุดได้เก่า
จุดเด็ดเกาซี่ไปซื้อเกาหา
เก่าซี
เคยเห็นบ่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ ก่อนซีตัวนี้
จุดหวยได้94ไปซื้อ95ติ ถูกเสย
ลืมข้าวไปว่าเจ้าของในเกาซี่ว่าเจ้าของในเกาหา
ลืม
600แล้ว600 กว่าแล้ว
เด็กจุดได้สองตัวเนี่ยบ่ได้จุดได้สามตัวแล้วกู
จุดเด็ดสองตัวซ้ำ
จุดได้สองตัวทำเนี่ย
อ๋อมันเป็นเลขคือเป็นจั่งซั้น
ยังไหวครับ
เลขแบบเลข4ครับแต่ว่าแบบหนาตึ๊บเลยครับ
นี่ละ ตาดีตัวผู้ใดตาให้ตามันกันเองสิ
ชัดเลย แม่น
ต้องสัตว์เตะกันเลย
แม่นเลย
ชัยภูมิ
เราเบิ่งอยู่ในนี่เบิ่งอยู่ในนี่มันเป็น 4 มันเป็น4ทิศเลยเด้
ผมไปคอมเมนต์ก่อน
อยากไปบวชกับพระครูบาไก่ต้องทำอย่างไรบ้างวาซาน
ก็สั่ง
ภาษา
ตอนนี้ที่พัก พระภิกษุสามเณรเต็มหมดแล้ว
น่ะ 4ชัดแจ๋วเลย4
ยัง ต้องรอดูก่อนเด้อใครที่จะ
โคตรชัดนะ
4หน้าชัด
มาบวชที่นี่เพราะว่า ตอนนี้พระเณรก็เกือบ20รูป สถานพักที่พักก็ยังไม่มี ลำปางอุบล สมุทรสาคร นครสวรรค์กรุงเทพ อันเป็นเลขอยู่ติเดี๋ยวนี้
เป็นครับ4 4เข้มบักคักเลยครับ
นี่ครับตาไฟตามันครับกระเลงสิ
เลขอะไรเลข4เด้เนาะ
ครับสี่
เหมือนเกียรติ4ติ
ตาใครตามันนะครับ
งั้นคุณนายด็อกเตอร์ไปเอาตุ้มหูมาใส่ไหม ตุ้มหูมันนั่นนะ
4มาแล้ว
หาว่าเป็นนะโอเค
4 5 6เต ภูเก็ตก็มา อุบลก็มี
เอากล่องมาสัตว์
ชัยภูมิ กล้องชัดอยู่ แต่ว่าตอนอันเปิดเบิ่งชัดบ่
ครับ ชัด
4 เต็มๆ เลย 4 มาเต็มเลย
แต้มเดียวก็ได้เด้อ คันตีเป็นไพ่
เอาเบิ่งสิหาอีหลีติ โอ้ย ปานลุ้นเลขออกเว้ย
บ่หา
ครูบาเจ อันนั้น
ครูบาเจ็ด
ครูบาเจ็ด เขียงในผม โอ้ย เหงาก็มา ป่าปฐม อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย อำเภอหนองหิน
หนองหิน
สามเหลี่ยม
45
4 มาแล้ว
45 มาแล้วครับ
นี่ฮะ
เอามาเท่าขอเลขยัง
ขอเลขโชค ขอโชคเลขโชคเลขลาภนี่
บ่ เลขลาวหือไทยหือฮานอย
เจ้าไปซื้อเลขเลย เลขซื้อฮานอยเลย ฮานอยเหมือนกัน ฮานอยกับมีสามฮานอยเหมือนกัน เอาฮานอยอยู่ที่
โอ้ย อย่าสว่า 47 เถาะ คัน 47 ละเงิดเลยล่ะ คันมันออก 47 อีก มันออก 41 42 43 แล้ว งวดนี้ 47 เด้
ตั้งหัวเจ็ดเลย
เออ
ต้องแบบใดอยู่กัน
บ่เจ็ดกับสาม
ตอนนี้หัวปกติหัวแตกแล้ว
มันอยู่บ่เป็นไร
ปอบอีแดงกินเลย บ่หาเจ็ด
หาว่ามันคือหาคนลงขาวแล้ว
บางสะพุง จังหวัดเลย
เออ เบิ่งสิ มันสีกันเป็นนี่ มันสีกันมันงามจริง
แต่ว่าเลขที่ผมจุดนอกนั้นที่ว่ากูซื้อนำอะ เลขลองสิเด้ แต่มันสิมี 71 อยู่ข้างๆ เด้ หรือว่าเลข มีเลข 7 แล้วเลข 1 อยู่ใต้เลข 1 นิดนึงตัวน้อยๆ
ผมว่ามาเจ็ดครับ
เนาะ
47 เพราะว่าหม่องนี้มันมีขีดลงมานะ ก็เป็นห้า
แต่คือหัวเจ็ดลงมา
หามันก็ต้องจั่งซี้เนาะ
หาลงแล้ว
แล้วผมว่าเจ็ดมา 47 มานี่
โอ้ย อย่าหักเด้อ
สาธุ อันนี้มีคนตามมา 47 สิพันแล้วคน
อีเป็นเลขเหรอ
เนี่ย เห็นเป็นเลข 7 เป็นเลข 7 เลยนะ
เออ
โอ้
เอา
เน็ตดีชัดว่ะ เน็ต
เลขหยังวะ 10 เมกเนาะ
เน็ตไฟ
มันคือบ่ชัด
ถ้าผู้รุ่นนี้ป่ะ
มันเป็นเลข 9 ได้เลย
แตะหน้าจอหม่องธูปนะครับ มันบ่โฟกัส
แตะแล้วมัน
ต้องแตะใส่หม่องธูป นั่นล่ะ มันสิโฟกัส
ธูปตัวนี้ซับซ้อนเนาะ
ชัดๆ นี่เป็นหยังแม่ย่าเอ้ย
475 มาแล้ว สระบุรี เอ้ย ลพบุรี 475 ครับ 438
สมาบ่ชัดบ่งามแท้ คือบ่ให้ตัวงามๆ เขียนงามๆ อันนี้เป็นหยัง
โอ้โห
ตาดีได้เด้อ
ตาดีได้เลย
เบิ่ง เลข ขีดมันขีดเลย ขีดมัน 7 มาอยู่เลย
แล้ว 7 มันทับกันอยู่เด้อ
478 470 โอ้ย แต่เบิ่งสีเป็น 7 เต็มๆ เลย
ซื้อเลขยังครับบัดนี้ ไม่ว่าถ้าซื้อเลขไทย เดี๋ยวออกมา
ซื้อเบิดคู่เลข
ฮานอย ลาว
หวยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน หรือว่าเลขหวยเลขลาวเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็พากันไปซื้อเอาโลด ขอให้แล้ว
ศูนย์ ต้องศูนย์
43 มาค่ะ 43 โอ้ย ถ่าย 43
ปริศนาธรรม
เออ มันคือแล้วบ่ คือบ่ชัด
แม่นครับ แต่ว่าเบิ่งอะเป็น 7 อยู่ครับ
7 นะครับ
เนาะ
เบิ่งอะเป็น 7
42
จะผมซูมแฮง
42 43
ลมมาจังได๋ง่วงเลย
47
คนมองไป 42 ครับ
คันลงมาแตกแสดงว่ามาแท้สองตัวนี้
หาตัวใส่เอา
มีคนมองไป 42 ครับ
7 อีหลีล่ะนั่น
7 ครับ
47 ได้แล้ว ออกแล้ว 47 นั่น 47 ได้แล้ว
43
ลุ้น ลุ้นเบิ่ง
2 2 43
47 47 47
74 74 747
เออ บ่แน่เด้ฮะ มันออกวันนี้
สงสัยแม่ชีนะ
อันที่ว่าอันนั้นแม่ชีฝัน
4 44
ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
แล้วแม่ชีก็บอกคือเด้ บัดนี้ 4 มีสามตัว เออ 7 มีสามตัวเด้
เออ
นี่ก็ลง 37
ผีบอกโหน โหนลงเป็น 3 เราไปซื้อขึ้น ผีบอกโหนคนบอกขึ้น
ผีบอกโหนคนบอกขึ้น
ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เบิ่งบ่ออกเลยครับ บ่ออกเลย
บ่ได้ บ่ชัดจักตัวเลยนะ
เออ ดำปืดปื้อ
ตาไผตามันเนาะ ดำ
หาตัวใส่
ถึงน้ำบ่เหรอ
มันจุดเลยว่า มันเศร้าแล้ว
มาบ้านกดจะได้สองตัว
ได้สองตัว
7 เลย 477
ออก 47 กัน
โอ้ย เพิ่นให้แต่ 47
1 บ่ครับ
เออ เออ คือ 1 อยู่อะ
1
471
471 ครับ
แม่น แม่น เลข 1 กำลังขึ้น เห็นบ่
เออ แม่น แม่น แม่น
โอ้ ชัดเลยครับ
ชัดจัง
หนึ่งมา
471
โอ้ จะได้หลายตัวเลยตาเนี่ย
471 เด้อ
มีคน 47
ใครได้ยินแล้วให้กด 471 ขึ้นมา
800 กว่าคนนะครับ
ถึงว่าก็แช่ง
แล้วก็พิมพ์คำว่า 471 รวยรวยรวย 471 รวยรวยรวย คืนนี้หลับฝันดี จากเด็กวัดและสามเณรป่าปฐม วันนี้เด็กวัดได้มาทำพิธีขอหวยแม่ย่า ได้ 471 รวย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  ขอให้ทุกท่านปลดหนี้ งวดวันที่ 16 ที่จะถึง ฝากไปซื้อไว้มันสิอั้น <laughs> ฝากไปหาลอตเตอรี่
ดีเลย ดีเลย
คืออยากหยอกเนาะ
บอล ไปหาอาบน้ำแน่
โอ้ ก็คือว่าบาปไว้แท้
ผู้ใด
ครูบาเกต
ครูบาเกต บอกวันบาปนะ โอเคนะครับ
แต่เราไม่ต้องขังครับ
471 รวย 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 471 รวยทางเดียว 471 รวยทางเดียว จากเด็กวัดป่าปฐมเทวาราม ให้โชคงวดนี้ 471 คันถืกอย่าลืมของฝาก คันบ่ถืกเด็กวัดบ่อยู่วัด
ถ้าบ่ถืกอย่ามาเด้
กลับบ้าน
471 รวย รวย รวยเด้อ โยมแม่ โยมพี่ โยมพ่อ โยมอ้าย โยมน้องทั้งหลาย คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี
25 ครับ
แม่นบ่
กับ 25 เลย
ใช่ไหม เมื่อกี้ครูไปซื้ออะไร ใช่
ไม่ใช่
471 กับ 25 471 กับ 25 บน 471 ล่าง 25 ป๊าด
โอ้ย บอกเขาลงข้างล่าง
คือบอกคักแต่ฮะเทียบ
อย่าถือ
คันถืกนี่บ่มีหม่องไว้ในวัด
โอ้ ในไหลจะคนหนึ่ง โอ้ ได้ยินมาสักคนหนึ่ง
<coughs> นางรำให้ 25 เลขล่างหั่น เลขบนน่ะ เด็กวัดจุดธูปขอว่าหั่นได้ 471 รวย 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 รวยทางเดียว เอาแค่นี้ก่อนเด้อ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์เจริญพร
ว่ามันมี